สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวราคากลางของยางพาราในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ หกสิบแปด ขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะ เริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น หกสิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสามบาทเก้าสิบสาม สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบบาทเก้าสิบสาม สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ เจ็ดสิบห้าบาทหกสิบแปด สตางค์ ปรับตัวลดลงอีก เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสองบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบบาทยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบบาทสิบสอง สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทสิบสอง สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามบาทสิบสี่ สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทสิบสี่ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าบาทสิบเจ็ด สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบหกบาทสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ และก็กลุ่มยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบสองบาทสี่สิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเก้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ค่ะ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยางพาราชนิดก็คือยางแผ่นรมควันชั้น สาม นะคะ ที่ปรับตัวลดลง นอกจากนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่าน เช่นเคยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ